ตอนนี้กำลัง
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
นำของบริจาคเข้าหมู่บ้านพื้นที่นะครับ อันนี้หมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านบ้านหมี
ท่าแค
ท่าแคท่าแคครับ
บ้านท่าแค
เอาหันไป ให้ท่านผู้ชมเขาดู
จะมาห้าเออทำไมเราไม่ต้องห้า
จิ๊กอยากจะขับรถลงมาไม่ใช่เหรอจิ๊ก
ผมลงแค่ตรงศาลาผมก็ไม่ไหวแล้วล่ะ
ดูต้นไม้
จิ๊กอยากจะขับรถไม่ใช่เหรอ
บ้านนี้ก็เลยครับเนี่ย
อาบิ๊กเอาให้คุณตา
ค่อยๆนะค่อยๆ
ไฟจมน้ำเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเข้ามาลูกมา
สามถุงสามถุง
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ถ่ายเป็นวิดีโอเนาะ
วิดีโออยู่ครับ สู้ๆนะลุงเนาะก็ยกค่ะเป็นกำลังใจให้นะลุง
แล้วตัดไฟยังเนี่ยผู้ใหญ่
งามเลยยังไม่ตัดไฟ ถ้ายังไม่ตัดไฟ
กลัวเราไม่ใช่อะไรกลัวเรา
นี่เขายังนอนอยู่นะ
ระวังระวัง
ติดอยู่กี่วันแล้วคะเนี่ย แล้วเขาบอกมีโอกาสน้ำยุบไหมคะ ไม่ลงเหรอคะ เออน้ำมีเพิ่มไปเลยค่ะมีเพิ่มไปเลย
เพราะน้ำน้ำน้ำโอ้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราน้ำไปลงทั้งหมดเลย
พี่บอยถ่ายโอเห็นป่ะ
อาทิตย์ที่แล้วน้ำเยอะมาก
เจ็ดร้อยโหล
ครับแต่จริงๆเนี่ยเบิ้งเขาโทรมาเขาก็ยังจะบริจาคเยอะ
ครั้งแรกเลยป่ะคะที่น้ำท่วมขนาดนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ้าวมีชุดยกเลยสี่ชุด มีน้ำเพิ่มไปเลย มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ มาม่าขนมส้มตำค่ะ ไม่ใช่ค่ะยากันยุงไฟไฟทรงไฟฉายแล้วจะจะบอกเพื่อนต่อๆมาค่ะ ค่ะ ยุงเยอะไหมคะ แล้วแล้วมียากอยมีอะไรหรือเปล่าคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวจะได้บอกทีมงานเข้ามาเนาะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้อย่าบอกมาให้นะคะ
ตู้เย็น
เปิดทีมงานเพื่อนฝูงก็ติดต่อจะได้บอกว่าเป็นผ้าห่มเนาะมันหนาวแล้วเนาะยายเนาะจ้ะ
อ้าวไปเลยครับ
อ่าเดินเดินทางต่อ
เดินหน้าครับ
สู้ๆค่ะ เดี๋ยวก็
ตั้งแต่ไปเนี่ยเขาพาเนี่ยไปพื้นที่
มันลดแล้ว
เขาไปแต่จุดศูนย์รวมอะครับ ไม่ได้เข้าพื้นที่
ลุงนี้มาหาหนูตั้งนานแล้วเนี่ยพาเข้ามาตั้งนานแล้ว
ระวังนะคะ
ครับ
บิ๊ก
ครับพี่โรจน์
จิ๊กก็ได้
เฮ้ยอย่าเอียงบิ๊กไอไอจิ๊กจิ๊กเอียงซ้าย
ได้ได้ได้พี่
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ ได้พี่ได้เดี๋ยวผมตามไปครับเดี๋ยวแจกของหมดลำก็จะกลับไปแล้วครับ
พาย พายเรือ พายเรือไปทำงาน
ครับผม
ใครจะไปทำงาน
โชคดีนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ต่อนะ
ตอนน้ำปุ๊บ ทุเรศว่ะ ทุเรศเนี่ย
มันมันดีนะ แล้วพวกเคยล่องเรือมาแจกขวางเออแจกขวางของที่นี่มา
เออ
มีแต่ให้น้องๆมา ไม่เคยมาเอง
อ๋อ
เพิ่งจะ
แล้ว
ไม่เคยลงมาพื้นที่ขนาดนี้
มาเคยเห็นกับตาเลย
มีแต่ลูกน้องมากัน ไม่กล้ามา
แล้วอะไรมาแจกเขามั่งอะคะ
ก็มีแต่อย่างเงี้ย
อ๋อมาม่าขนมปัง
ของแห้งแล้วก็ยายายาสามัญประจำบ้านมาแจก
เอาเห็นยายบ้านนั้นบอกเขาอยากได้แสงสว่าง ผ้าห่มผ้าห่มอยากได้ผ้าห่มเพราะตอนนี้เริ่มอากาศหนาวแล้วไง
ใช่ใช่จะหนาวแล้ว
เนาะเดี๋ยวเรามาสานงานกับเพื่อน
ถุง
บ้านโน้น
เราดีกว่านะว่าเพื่อนจะมาเนี่ย
พระราชทานน่ะดีเนาะ ได้พระองค์พร้อมเลย
ขอเป็นผ้าห่มดีกว่าเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวอ่า
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวกลับไปจัดให้
เอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลย
คิดถึง
นะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยเฮียชา
มามาแต่ คงจะมา
เฮียชา ผ้าห่มเสื้อกันหนาว
เนาะเราจะได้ขอไปเลย
นะ ใช่ใช่ อย่างอื่นไม่เอานะอาหารแห้งไม่เอาละเน้นผ้าห่มอย่างเดียว
ไม่เอาแล้วเนาะ
ตอนนี้เขาต้อง มันหนาวแล้ว
อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะน้ำสูงมากตอนนี้ค่อยๆลดลงแล้วแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่
เอกจาก
ในนามของสมาชิกชุมชนท่าแค ขอขอบคุณเพื่อนชล ที่มามีน้ำใจมา ช่วยเหลือชุมชน ชาวอำเภอท่าแคของเรานะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ โต้โต้โต้ขอให้โต้
อยากให้น้ำลงพรุ่งนี้เลยนะ ครับ สู้ๆนะครับครับผม